ผิดผิดจุดผิดจุด เดี๋ยวลดสามก่อนเดี๋ยวนี้ลดสามหกข้างหน้าลดสามข้างหลังลดหกลดสามห้าข้างหน้าลดสามข้างหลังลดห้าหักร้อยปิดทางก่อนเดี๋ยวปิดทางก่อน ปิดทางตรงกลางก่อนอย่ากระโดดข้ามปิดกลางปิดทางใส่เก้าก่อนใส่เก้า นั่นแหละปึ๊บใส่ห้าโอเคลดสามสี่ข้างหน้าลดสามข้างหลังลดสี่ลดสี่ลูกลดสี่อ่าลดสามสามข้างหน้าลดสาม ข้างหลังลดสามไม่พอไม่พอไม่พอต้องหักสิบใส่ เพื่อนของสามคือ
สามคือเจ็ด
อ่าใส่เจ็ด ลดสามสองข้างหน้าลดสามพอไหม ไม่พอหักร้อย อ่านั่นแหละหมดสองมือช่วยกันลูกคิดใหญ่ต้องช่วยกัน หักร้อยแบบนี้แล้วใส่เจ็ด เพื่อนของสามคือเจ็ด ข้างหลังลดสอง ลดสามเอ็ดข้างหน้าลดสามข้างหลังลดหนึ่งเว้ย
ลูกคิดใหญ่
ลูกคิด